ไรนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบายผ่านคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายปรับท่านั่งให้ถูกส่วนขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะให้รู้สึกสบายสบายผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวเลยแล้วก็ปล่อยวาง ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งให้ใจไม่ไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนียวไปรังในสิ่งภายนอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนตัดสิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเล่าเรียนเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้เะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่งในช่วงที่เราจะหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนี้นะจ๊ะแล้วก็ทำจ้างเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสให้ใจใสใส แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในไปหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆที่ศูนย์กลางคายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะเดี๋ยวสมมติว่าเราหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้น นำมาเขึงให้ตึงจากสะดือทรลุไปข้างหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายเส้นหนึ่งให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาทจุดตัดจะเล็กทกระปลายเข็มเหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่สำคัญนะจ๊ะให้นำใจมาหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆหยุดศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวที่รพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ปรางสมไหพระองค์ไม่ท้วนใจของท่านจะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เนที่เดียวเอุดนิ่งอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้นจกนกระทั่งท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณเป็นพระสัมมาสมพุทธเจ้าคือตั้งแต่เป็นปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระสัมมาสมพุทธเจ้า การเปลี่ยนสภาวะตรงนี้เนี่ยจากระดับจิตของปุตุิชนที่จะมีกิเลสหนาปัญญาหย,ยาบไปสู่สภาวะของผู้ที่หมดจากกิเลสอสาาวะทั้งหลายเนี่ยท่านทำโดยนำใจมาหยุดนิ่งนิ่งนุง่มนุมอ,อ,อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ที่เดียวแล้วก็ ใจหยุดอย่างเดียวเท่าน,นั้นไม่ได้ไปทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะใจหยุดนิ่งอย่างเดียวเพรถูกส่วนใจก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในจิตก็จะบริสุทธิ์พิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งเห็นความบริสุทธิ์ของดวงจิตเป็นดวงใสๆ บังเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้อย่างเล็กกขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางกขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญอย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันใสบริสุทธิ์อย่างน้อยเหมือนน้ำใสๆใสบ้าง เหมือนกระจกใสๆบ้างหรือเหมือนเพชรใสๆบ้างจะใสเบริสุทธ์สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันตะวันใสายเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็งมาพร,ร้อมกับความสุขที่ไม่มีประมาณ ที่ไม่อาจ,จเอาอะไรมาเทียบได้บังเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจตรงนี้เมือ่อใจหยุดนิ่งไม,ไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนียว,ไม,ยวไม่รัง้งในเรื่องอะไรทั้งสิ้นนิ่งอย่างเดียวก็จะบังเกิดทำดวงแรกที่เรียกว่าปฐมมุมมักหรือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นดวงใสๆจะปฏิบัติทำจเจริญสมาะที่ภาวนาแบบไหนก็ตามถ้ายังไม่ได้เห็นดวงอย่างนี้หรือยังไม่เข้าถึงดวงอย่างนี้นก็แปลว่าหนทางเบื้องหน้าที่เราจะไปนั้นอะยังไปไม่ได้ จะต้องได้ดวงใสๆอย่างนี้ก่อนเป็นเบื้องต้นที่เรียกว่าปฐมมรรคต้นทางไปสู่อายตนาฏิพรที่จะไปขจ,จัดกิเลสอสวะทั้งหลาย,ยที่หุ้มเป็นชั้นยันชั้นเข้าไปให้หมดสิ้นเห็นธรรมดวงนี้เมื่อไหร่ไม่ช้าก็จะเห็นกายของพระตถาคตเจ้า คือกายของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วซึ่งเป็นกายภายในที่ซ้อนซ้อนกันอยู่ข้างในเป็นกายที่สวยงามมากในลักษณะมหาบุรุ์ครบถ้วนทุกประการเกศดอกบัวตูมตั้งอยู่เป็นจอมกำมอมบนประเสียนที่ เลียงลาไปด้วเส้นประสกหรือเส้นผมที่ขคดเวียนเป็นดักสินาวัดต,ตามเข็มนาฬิกานะในอริยบทของสมาธิอยู่บนแผ่นจานะกลมกลมเป็นวงเวียนอย่างนั้นใสเกินความใสได้แดงสิน้นอย่างน้อยก็เหมือนรัตนะรัะตนชาติในเมืองมนุษย์ อินที่มีค่าที่ใส่แต่มันยิ่งกว่านั้นกายผู้รู้พุ้ตื่นพู้เบิกบานแล้วเนี่ยที่ใสเป็นแก้วเป็นลัตนะอย่างนี้เขาเรียกว่าพุทธลัตนะเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเราเพราะในกลางกายของท่านนั้นไม่มีความทุกข์เลยเมื่อกระึงดวงนี้ได้เขาจะดับทุกข์ได้ มีแต่ความสุขอย่างเดียวที่ยังยืนเป็นอมตะกายนี้แหละคือกายที่แท้จริงที่มีอยู่ในตัวที่เราจะต้องเข้าถึงให้ได้ในกลางกายท่านก็มีธรรมรัตนะเป็นดวงธรรมใสๆเป็นคลังแห่งความรู้ความรู้อันบริสุทธิ์เป็นความรู้ที่แท้จริง ที่อยู่ภายในกลางกายท่านเรียกว่าธรรมรัตนะเพราะใสเป็นแก้วในกลางธรรมรัตนะก็จะมีกายธรรมที่ซ้อนอยู่ภายในเป็นผู้รักษาธร,รรมรรตนะเอาไว้เรียกว่าสังฆรัตนะซ้อนอยู่ภายในพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆร,ร,รัตนะส,ตนะสามอย่างนี้ คือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของตัวเราและของสรรพสัตว์ทั้งหลายเรียกว่าพรรัตนาตราทจะอยู่ภายในตัวที่ขอถึงไตสรสรณคมหมายถึงสามอย่างนี้ที่อยู่ภายในตัวที่เป็นที่พึ่งที่ระลึกมีทุกข์ก็พึ่งทันได้ เพราะท่านไม่มีทุกข์มีแต่สุขล้วนๆแล้วก็มีอนุภาพอันน,นไม่มีประมาณคูรในการและลึกถึงนึกถึงท่านเห็นท่านอยู่ตลอดเวลานั่งนอนยืนเดินเนี่ยความทุกข์ก็ดับไปมีแต่สุขล้วนๆน,นั่งเป็นสุขยืนเป็นสุขเดินเป็นสุขนอนเป็นสุขเหมือนอดีตพระราชาพระองค์หนึ่งในสมัยพุทธกาล คือพระมาก,กัปินนะตอนเป็นพระราชาก็ไม่ได้มีความสุขอะไรแต่พอออกบวชปฏิบัติธรรมบำเป็ญสมณะธรรมเข้าถึงรัตะนะทั้งสามนิพายในกายของพระองค์ท่านตั้นก็เปลงอุทานในทุกคนต้องแห่งว่าสุขจังเลยสุขจริงหนอตอนเป็นพระราชายังไม่สุขอย่างนี้แล้วก็ไม่รู้จัก คำว่าความสุขด้วยเพราะฉะนั้นนี่เมื่อเขาถึงสามอย่างนี้แล้วท่านจึงมีความสุขมากแล้วว่าความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ที่รัตนะทั้งสามนี้เองจึงเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงเป็นชาวพุทธต้องเข้ามาถึงตรงนี้ให้ได้ต้องนำใจให้แล่นมาถึงตรงนี้ ใจี่แล่นนี้เนี่ยเขาเรียกว่าคำมันนะเพราะนั้นเราจะได้ยิน,นคุนคือไว้ไตสรณนคมคมหรือคำมันะแปลว่าแล่นมาถึงหรือหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด้วใจก็เคลื่อนกับมาสู่ภายในจนเขาถึงลตัตณนาทั้งสามอย่างนี้จึงจะเป็นชาวพุทธที่แท้จริงเป็นอุบาสกบสิกาที่แท้จริง ที่แปลาว่าผู้เขาไปนั่งไกล่ารทตนไตรวิจัจและแล่นมาถึงตรงนี้ได้แม้อยู่ในเพศขึงคารือหัดเมื่ออยู่ในเพศกระหายก็เป็นวาสกปฏสิกาถ้าจะเป็นพระเป็นเนรถ้าเก้าถึงตรงนี้ได้ก็เป็นพระแท้นี่นี่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ นอกน,นั้นไม่ใช่ชีวิตที่ผ,ผ่านมาของมนุษย์มีแต่เรื่องทำมาหากินทำมาค้าขายมีขึ้นมีลงอะไรกันไปอย่างนั้นแต่ก็ไม่ได้พบที่พึ่งที่ลึกหรือความสุขที่แท้จริงเลยแม้แต่นิดเดียวเจอแต่ความเพลินกับความเพลียหมดไปวันวันหนึ่งแค่กระลบทุก มีทุกข์มากหาเรื่องเพลินกลบทุกข์แล้วก็มีความเพลียตกค้างมีปัญหาที่ต้องทะสางทั้งร่างกายจิตใจสิ่งแวดล้อมทั้งหมดต้องหยุดนิ่งอย่างนี้แหละจึงจะเข้าถึง้อยเลื่อที่แท้จริงของชีวิตมนุษย์ป้าหมายที่แท้จริงก็คือการเข้าถึงรัตนะทั้งสามนี่แหละ ซึ่งเป็นสิ่งที่พยายามมากลัวนักกลัวนากลัวมนุษย์จะเข้าถึงลัทธนทั้งสามภายในและจะรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตแต่รู้เรื่องราวอย่างนี้แล้วแล้ว,ลวก็เขาก็จะปกครองไม่ได้จะเอามนุษย์มาเป็นบาวเป็นท่าของเขาไม่ได้จะขังมนุษย์ไว้ในภพสามไม่ได้ในวัฏฏะสงสารไม่ได้ ยันมีวิธีทางเดียวตอนนั้นเมื่อเขาไม่อยากให้มนุษย์ใจหยุดนิ่งก็ก็ต้องสร้างความอยากให้มนุษย์เกิดขึ้นอยากได้อยากมีอยากเป็นที่ภาษาธรรมะเขาเรียกว่าสมุทัยสมุทัยเป็นบอ่อเกิดแห่งความทุกข์คือทำตรงกันข้ามกับของฝ่ายพระฝ่ายบุญพระใจต้องหยุดนิ่ง จึงจะหลุดพ้นจากการบังคับบัญชาของเขาได้และก็เข้าถึงความสุขที่แท้จริงเข้าถึงที่พึ่งทีล,ลึกที่แท้จริงได้ส่วนของปยามานเขาทำตรงนข้ามต้องให้มีความทะยานอยากเพราะนั้นเวลาเราสัมมาสมัมพุทธเจ้าท่านทรงแสดงธรรมเกี่ยวกับเรื่องอริยสัจสีถ้าจะอธิบายเป็นแบบบ้านๆคือทุก์ทั้งหลายเนี่ย เกิดขึ้นพราะสมุทไทยคือความอยากจะดับทุกข์ได้ต้องหยุดนิโรธทาแปลว่าหยุดนิ่งแปลว่าหยุดไปลว่านิ่งคือใจหยุดนิ่งหรือแปลว่าดับก็ได้แต่คำเดิมแปลว่าหยุดนิ่งแล้วมักก็เกิดเป็นดวงใสๆดังกล่าวตั้งแต่เบื้องต้นอม,มักพอเห็นทางก็นิ่งอย่างเดียวเรื่อยไป จงกระทั่งบรลุมรคนิพพานัอนเวลาที่เหลืออยู่นี่นะลุกนะให้แตะใจไว้เบาๆที่สูนกลางกายฐานที่เจด็ดหยุดนิ่งๆนุ่มๆเราจะำกำหนดเครื่องหมายหรือแลนด์มาร์คที่หยดุดของใจเราที่สูนกลางกายฐานที่เจด็ดเป็นเพศสักเม็ดหนึ่งก็ได้ น้เกเป็นของใส,ใสเป็นดงแก้วก็ได้ของกลมๆใสๆแล้วจะได้เป็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวอะไรก็ได้ชอบจอางไหนถนัดอย่างไหนแล้วก็เอาอย่างนั้นแต่ต้องนึกอย่างเบาเบาสบายสบายร้อมกับละครใจให้หยุดนิ่งในบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆโดยเสียงคำภาวนาเนี่ยดังออกมาจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะไม่ใช่ที่สมองเนาะดังออกมาจากในกลางท้องเหมือนมาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์แหล่งแห่งอนุภาพอันไม่มีประมาณมากลั่นจิตกลั่นใจเราให้ใสๆให้สะอาดให้บริสุทธิ์ จนเห็นความบริสุทธิ์ได้ด้บริกรรมภาวนาในใจว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังกี่ครั้งก็ได้นะจ๊ะจนกว่าใจจะหยุดิ่งนะจ๊ะเวลาที่เหลืออยู่นี่ก็ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ